ก็กลับสวัสดีผ่านหน้าจอของทุกๆท่านด้วยนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับช่องจ่าอ้นแคชเชอร์และนี่ก็คือรายการปวดนิ้ว อี พี ที่ หกสิบ เป็นรายการที่จะมารีวิวของสะสมในแบบบ้านๆในแบบฉบับของจ่าอ้นนะครับผมตรงหน้าท่านนะครับผมก็จะมารีวิวอ่าเป็น Trinity นะครับผม Trinity Bike นะครับผมเป็นมอไซค์คล้ายๆเหมือนพาหนะเป็นม้านะคล้ายๆกันนะครับผมแต่ไอตัวมอไซค์เนี่ยมันจะเป็นซีรีส์ของอ่า SD Gundam World Sengoku นะครับผมหรือซีรีส์สังก๊กนะ box art ของเขานะครับผมลักษณะก็จะมีอ่ามีประมาณสามคันนะครับสามสีสีเขียวสีน้ำเงินสีแดงด้านล่างก็จะเป็น number ที่ออกนะน่าจะใช่นะครับผมเป็นตัวเป็นกล่องที่สิบสองนะครับผมด้านข้าง อันนี้จะเป็นเหมือนเป็นชิปชิปให้ใส่นะครับผมแต่ผมไม่รู้ว่าในกล่องนี้มันจะมีหรือเปล่านะถ้าใครดูอนิเมะเนี่ยมันจะมีเล่าปี่เขาจะใช้อยู่ที่เป็นชิปใช้สำหรับอาวุธนี่ก็จะเป็น part เสริมนะฮะเป็น part ใสที่ ของอันนี้น่าจะเป็นของกวนอูนะเอามาแต่งกับมอไซค์ได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเราสามารถนำตัวกันพามาขับมอไซค์ได้นะครับผมเอามาดูข้างในดีกว่านะครับไป ข้างในก็จะมีคู่มือนะครับแผ่นหนึ่งนะ อันนี้ก็จะเป็น บอกพวก เราเอาตัวกันพามาขับมาขี่นะครับผมว่าใส่ตรงไหนบ้างนะประมาณนี้นะในส่วนของคู่มือนะครับผม เราเดี๋ยวเรามาแกะ แผง runner กันดีกว่านะครับท่านผู้ชม ก็แกะออกจากถุงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมก็จะมี แผง runner มีประมาณสองแผงนะครับผมเดี๋ยวให้ดูแผงแผงแรกก่อนจะเป็น X เอ วัน นะครับผมนี่ลักษณะแผงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมน่าจะเป็นในส่วนของท้ายนะ อันนี้ก็เป็นล้อนะครับผม โอเค แผง เอ หนึ่ง ก็จะมีประมาณนี้นะครับต่อไปแผง เอ สอง เอ เอ็กซ์ สอง อ่า เอ เอ็กซ์ สอง นะครับผมขออภัยด้วยอ่าอันนี้จะเป็น ด้านหน้านะครับล้อด้านหน้านะแล้วก็พวกบังคงบังโคลนนะครับผม โอเค เท่านี้ครับท่านผู้ชมอันสุดท้ายก็จะเป็นสติกเกอร์นะอย่างที่ผมบอกอ่าต้นคลิปนะครับผมตรงข้าง ตรงคู่ตรงข้างกล่องอ่ะมันจะมีสติกเกอร์มาสีสีนะครับขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะว่าอยากได้สีไหนแล้วก็นำมอไซค์เนี่ยครับไปคู่กับตัวอะไรนะแล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับผมโอเคก็จะมีประมาณนี้นะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมต่อให้เพื่อนๆดูดีกว่าไปดีกว่าไป ก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมหน้าตาลักษณะของอามอไซค์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมโอเคที่ผมเลือกสีน้ำเงินนะครับผมท่านผู้ชมเพราะว่าผมจะเอามาให้ซีเกิดนะครับผมหรือคุณตำรวจขี่นะ นี่ อย่างเท่นะครับผมไอตัวนี้ผมรีวิวไปแล้วนะถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้รับชมเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นตัว ไอ ไว้ตรง มุมขวาจอนะครับผมเพื่อนๆลองไปดูกันได้นะครับโอเค เรามาดูจุดขยับของมอไซค์ดีกว่านะครับลูกเล่นนะฮะ อันแรกเลยนะครับผม สามารถ ดึงได้นะผมดึงหน้าดึงหลังได้นะยืดได้นะ ในส่วนของข้างหน้ามอไซค์นะครับผมส่วนข้างหลังนะฮะส่วนข้างหลังก็จะมีแค่ ตัวนี้นะ ที่ขยับได้นะครับผมมันสามารถพับเก็บได้นะครับ ผมพับเก็บให้ดู นี่ สามารถพับเก็บได้และตัวนี้ใช้งานกับเวลา เอาฮีโร่มาตั้งนะครับผมมานั่งนะมันจะมี สองตัวนี้นะครับให้เสียบ ค้ำไว้นะครับผมเพื่อไม่ให้ตัว กันพาเนี่ย หลุดหรือร่วงนะครับผมจากมอไซค์นะในส่วนของ part มอไซค์เนี่ยมันจะมีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มันจะมีเล็กๆน้อยๆที่มันติดมากับแผง runner นะครับผมไว้สำหรับใส่พวกเอฟเฟกต์นะมันก็จะมีประมาณ สามชิ้น นะครับผม สามชิ้นนะไอ้สองชิ้นเนี่ยใช้สำหรับอ่าเอฟเฟกต์ของกวนอูนะครับที่ใส่กับมอไซค์ด้านหน้านะตามหน้ากล่องที่ผมได้พูดไปต้นคลิปนะครับผม ส่วนที่ผมจะใช้เนี่ยจะเป็นไอ้ตัวนี้นะครับผมไว้สำหรับ เสียบกระโปรงนะ เสียบตรงไหนเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับผมวิธีการนำหุ่นกันพาไปใส่อ่าไปขี่มอไซค์นะครับผมดึงไอ้ตัวนี้ออกก่อนนะครับผมกระโปรงหลังนะ น่าจะเป็นกับทุกตัวนะครับผม อ่าดึงกระโปรงหลังมาเสร็จปุ๊บนำตัวนี้ครับเสียบเข้าไป ชึบเสียบเสร็จ แล้วก็มาเสียบท้ายนะครับของมอเตอร์ไซค์นะ อ่ะ โอเคเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปนะครับผม ยืด ด้านหน้าของมอเตอร์ไซค์ออกนะครับผมแล้วก็นำตัวกันพาเนี่ย เอาด้านนี้นะครับ เสียบไปที่รูนี้นะท่านผู้ชมอันนี้เปิดเปิดไว้ก่อนเสียบเข้าไปก่อน ชึบ พอเสียบเข้าไปเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้นำนิ้วกดไปนิดนึงเพราะว่ามันมันไม่ค่อยอยู่นะ โอเคพอเสียบไปเสร็จปุ๊บ นำไปตัวนี้ครับ ค้ำค้ำข้างหลังที่ผมบอกโอเคครับท่านผู้ชมก็เสียบใส่ข้างหลังแล้วนะครับผมเสียบยากอยู่เหมือนกันนะ ลำบากอยู่เหมือนกันมันต้อง ดัดให้มันทิ่มข้างหลังของซีเกิดได้นะครับผมโอเคลักษณะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อย่างรอนะ เพราะว่าปกติซีเกิดเนี่ยตัวอื่นเนี่ยมันจะมี part ใส่นะครับ เวลาตั้งโชว์มันก็จะเท่ แต่ตัวซีเกิดเนี่ยมีแค่ปืนนะครับผม แค่ยืนตั้งโชว์เฉยๆมันธรรมดาไปนะผมเลยไปซื้อ อ่า Trinity Bike นะครับผมมาให้เขาขี่แล้วตั้งโชว์แบบเท่ๆนะครับผม ลักษณะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะท่านผู้ชม โอเค คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ
ก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมสำหรับ Trinity Bike นะครับผมเป็นอุปกรณ์เป็นพาหนะนะครับผมคล้ายๆม้านะ จะเรียกเป็น part เสริมได้ไหม <laughs> โอเคอ่าผมขอเรียกเป็น part เสริมแล้วกัน part เสริมไว้สำหรับอ่าให้กันพาขับขี่นะครับผมตั้งโชว์เท่ๆหล่อๆในตู้โชว์นะครับผมโอเค ราคาของเขาก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ นะท่านผู้ชม แต่ถ้า สองร้อย ขึ้นไปเนี่ยในส่วนตัวผมนะ ผมว่ามันแพงเกินนะสำหรับสิ่งที่ได้มานะ เพราะว่าไอ้ตัวมอไซค์เนี่ยขั้นตอนมัน นิดเดียวนะครับผม part แผง runner ก็มีแค่สองแผงนะครับผมเวลาประกอบเสร็จก็ประกอบแป๊บเดียว ถ้า สองร้อย ราคา สองร้อย เนี่ยผมว่ามันไม่คุ้มนะ ราคา หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ยผมว่ายังโอเคนะครับผมอ่าตามร้านค้าถ้าเพื่อนๆสนใจนะ ตามร้านค้าหรือร้านค้าออนไลน์ Shopee Lazada ก็มีขายนะครับผมลองดูลองหาซื้อกันมาสะสมได้นะครับผมโอเคอ่าผมก็หวังว่าคลิปนี้นะท่านผู้ชมจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมที่คิดกำลังลังเลที่จะซื้ออยู่นะตอนนี้นะแล้วก็ท่านเพื่อนๆน้องๆท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปเจอกันใหม่ อี พี หน้าฮะสำหรับ อี พี นี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ